เรื่องเหรอ
สองเรื่องที่แบบเอ้ยผุดขึ้นมาเลย
จริงมีหนึ่งเรื่องที่ยาวมากๆ
อ่าได้มีเวลา
คือมันไม่เชิงเป็นวีรกรรมสุดแสบแต่เป็น ไม่เรื่องนี้ทุกคนอันนี้เล่าก่อนนะมันเป็นวีรกรรมก็จริงแต่มันแบบ
คุณขำแล้วขำนำ
มันไม่ตลกด้วยเรื่องนี้
อ้าวจริงเหรอ
ฟังได้อยากเล่าให้ฟังอยากเล่าให้ฟังอยากแชร์ให้ฟัง
อ่า อ่าโอเคได้ได้ได้
ซึ่งเรื่องนี้มาม่ากับป๊าป๊าก็ไม่รู้ด้วย
อุ้ย อันนี้คือเปิดเผย
ตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้จะเก็บเป็นความลับไว้ตลอดชีวิต
หุยแต่วันนี้มันพิเศษมากถูกไหมเราก็เลยอยากจะ
ใช่ก็จะเล่าให้ฟังนะมาม่าอย่าโกรธเด้อ
อันนี้มีการขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้ว
จริงจริงมีโอกาสโดนตี เลยแหละ วีรกรรมสุดแสบนะครับคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอน
อ่ายังไง
มหาลัยเนี่ยแหละฮะ ช่วงประมาณปีนี้ปีสองครับปีสอง ตอนนั้นมีต้องไปเขาเรียกว่า outing กับเพื่อนที่คณะที่ต่างจังหวัด
อืม
ไปกัน3 วัน2 คืนครับไปที่หัวหิน ใช่เสร็จแล้วพอเราไปที่นั่นก็คือตอนไปคือ เขานั่งรถไฟกันไป
ว้าว
ใช่เป็นรถไฟเลยแบบ
ฉัน react น้อยไป
ประสบการณ์ชีวิตแบบ โชกโชนมากไม่เคยนั่งรถไฟมาก่อนคือวันนั้นคือนั่งรถไฟครั้งแรก
ว้าว ครั้งแรก
ที่นั่งไปต่างจังหวัดนะครับ
รถไฟ
ก็เลยนั่งไปกับเพื่อนว่าเราไม่ได้คิดอะไรก็ enjoy ปกติพอเราไปถึงที่นู่นปุ๊บสิ่งที่เราเกิดความสงสัยก็คือ
อ่า
แล้วเราไปที่นู่นแล้วเราจะเดินทางกันยังไงนะ
อืมเพราะว่าปกติเรามีคนขับรถให้นั่งตลอด
ชีวิตเราจะใช้กันยังไง
อ๋อโทษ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 
เอ๊ะมันวกไปเรื่องนั้นได้ยังไงมาวีรกรรมสุดแสบอยู่เลย
โทษโทษไม่ขัดไม่ขัดแล้วไม่ขัดแล้วไม่ขัดแล้วอ่าปกติเรานั่งรถ
อ่ะ ใช่ปกติเรานั่งรถปกติเราไม่ขับรถอยู่แล้วใช่แล้วเราก็เลยแบบงงว่าเอ้ยเพราะปกติตอนที่เราแบบไปเที่ยวกับครอบครัวก็คือป๊าเป็นคนขับอะไรอย่างเงี้ยครับ
แหละเราไม่ค่อยได้นั่งสาธารณะเท่าไหร่อ่า
ก็วันนั้นไปกับเพื่อนแล้วก็เลยแบบงงว่าอ้าวเราไม่มีรถเราจะเดินทางกันยังไงพอไปถึงปุ๊บ สิ่งที่ทุกคนทำคือเช่า มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ ก็เป็นวิธีการเดินทางแบบ
เอ้ยเดี๋ยว <laughs> เหมือนจะโดนโกรธเลยอะ
วัยรุ่นปกตินะ หมามากอดอกแล้วตอนนี้หมามากอดอกแล้วหมามากอดอก
ไอตอนแรกที่พูดว่าจะไม่ร้องไห้ขอโทษได้ไหมครับ
<laughs> เพราะว่าจะโดนหมามาตีเหรอ
โดนแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ไม่เห็นอยู่แล้วว่าหมามาจะตี
หมามันนานมาแล้ว แล้วตอนนี้แบบแข็งแรงแล้วด้วย
เอ้ย อ่าอ่า
นั่นแหละครับก็คือพอทุกคนเช่า มอเตอร์ไซค์กันเราก็แบบเอ้ยงั้นแบบ
มอเตอร์ไซค์
เราก็ต้องเช่าด้วยสินะ
อืม
เพราะไม่งั้นเราจะเดินทางยังไง
อืม
คือปกติไม่ใช่คนขับ
ตอนนี้สายตาเขาอะมองหมามาอย่างเดียวเลยตอนนี้
ปกติไม่ใช่คนขับอะไรอยู่แล้วสักอย่างไม่ขับสักอย่างเลยไม่ว่าจะรถยนต์หรือจักรยานก็ไม่ขี่ด้วยซ้ำอย่างเงี้ยฮะ
อาการกิริยา อืม อืม
แต่วันนั้นไปเราก็แบบด้วยความแบบไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบเอ้ย ก็ขับสิเออมันแบบมันก็เล้าๆกันเราก็เลยโอเคโอเคเราก็เลยต้องเช่ามอเตอร์ไซค์ด้วย
ปีสองอะเนาะมันก็ต้องแบบ เออ
นั่นแหละครับก็คือเรื่องก็คือเกิดเหตุตั้งแต่วันแรกที่ไปเลย
อืม
ไปถึงปุ๊บคือเราขับไม่เป็นครับใช่ ก็
ขับไม่ประเด็นคือขับไม่เป็นแต่ขับ
ใช่แล้วขับไม่เป็นเราก็ฝึกตอนต้นเราคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากหรอกมันก็คือการทรงตัวอย่างหนึ่งเฉยๆ
เพราะว่า เออมันก็ มันคือแบบ auto เนาะ auto เนาะ
ใช่ auto ไม่โอ้โหถ้าถึงขั้นเปลี่ยนเอ้ยเปลี่ยน
บิดบิดอย่างเดียว บิดอย่างเดียว เธอขับมอเตอร์ไซค์เกียร์เหรอครั้งแรก
เปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ ใช่ใช่เปลี่ยนเกียร์จำได้จำได้เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์
เธอ
ใช่ครับเราก็เลย
เฮ้ยคือเธอกล้าเกิน คือขับคุณทุกคน
อ้าวก็เราเป็นหนุ่มวิศวะมันจะมาขับออโต้ได้ยังไง
อ่ะคุณขับแล้วยังไงต่อ
เกี่ยวไม่เกี่ยว นั่นแหละก็เลยขับแล้วเราก็ ด้วยความแบบ ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนใช่ไหมครับแล้วเพื่อนทุกคนอื่นคนอื่นขับเป็นหมดเลยแล้วทุกคนก็ขับด้วย ความเร็วปกติของเขา
60 80อ่ะ60 80
เขาก็ขับตาม feel เขา เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เราเปิดตัวครั้งแรกมันต้องยิ่งใหญ่
เออ เราบิดเลย
จะมาบิดตามเพื่อนมันไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
เราบิดเลย
เราก็ใส่เต็มเลยฝาทงฝาท่อไม่เคยเว้นไม่เคยเบา ลูกระนาดนี่คือโดดได้โดด
เออ
เน้นการจับจังหวะเอาว่าอะลูกนี้สูงหน่อยก็
โดดเรายืน
อ่าเราเน้นแบบฮึบไปด้วยฮึบไปด้วยใช่ เราขับมาได้ทั้งวันเลยครับตั้งแต่ช่วงเช้ายันช่วงเย็นเราก็เฮ้ยตอนนี้เราขับเก่งแล้วขับแข็งละ
โหยคือคุณสามารถรอดทั้งวันได้ด้วยเหรอ
เรารอดทั้งวันแล้ว
นี่ฉันเตรียมตัวแบบล้มแล้วนะแต่คุณรอดทั้งวันเลย
เรารอดทั้งวันเลยช่วงเย็นเพื่อนหิวข้าวออกไปกินข้าวเราก็อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตลาดกัน
จังหวะนี้แหละ
ก็ขับไปตลาดปุ๊บ ปึ๊บเสร็จแล้วพอเสร็จใช่ไหมครับช่วงนั้นประมาณแบบ4 ทุ่มได้มา4 ทุ่ม คือตอนมันดึกแล้วเราก็จังหวะนี้แหละคือจังหวะเฉิดฉายละ คือตอนกลางวันเนี่ยรถเยอะฮะ
อืม
พอต่างจังหวัดตอนกลางคืนมันจะไม่ค่อยมีรถละ เป็นจังหวะที่เราทำ speed ได้แบบ top ที่สุดที่เราจะทำได้ เราก็ใส่เต็มที่เลย
เต็มที่
ขากลับจากกินข้าวอิ่มแล้ว energy มันมารีบกลับห้องดีกว่ารีบกลับ ที่พักดีกว่าแล้วก็บิดเต็มที่เลย คือเพื่อนบูมมีเพื่อนซ้อนไปด้วยครับ
โอ้โห เขาไม่ได้เสี่ยงชีวิตเขาแค่คนเดียว
เพื่อนที่ซ้อนไปกับบูมอ่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์แข่งมาก
อ๋อ แล้วทำไมไม่ให้เขาขี่
แล้วเราจะเฉิดฉายได้ยังไง
อ๋อโอเค
ใช่
ก็มีเหตุผล
เราก็เลยบอกว่า you แบบขี่บ่อยแล้วถึงเวลาของเราแล้ว เราก็เลยเป็นคนขี่ให้เขาซ้อน เราก็ขับของเราด้วยความเร็วเต็มที่ฮะตอนนั้น มันไฟเขียวอยู่
อืม
มันกำลังจะถึงแยกมันไฟเขียวอยู่ปุ๊บเราคิดแล้วว่าเราคำนวณในหัวแล้ว พ้นแยกนี้ยังไงก็พ้น
อ่า
<laughs> คืออันเนี้ยพ้นชัวร์ พอใกล้ถึงปุ๊บมันส้ม มันเหลืองไฟมันเหลืองเหลือง
ส้มนี่เขากำเบรกกันนะ ส่วนเราทำไง
ไม่คือเราอะใจเราคือคิดว่า ตอนนั้นอะ เราต้องบิดไปละแน่นอน100%แต่คนที่ขับเป็นอยู่ข้างหลังอะมันกระซิบบอกว่าเฮ้ยไฟเหลือง
อ่า
มันบอกว่าเบรก ด้วยความเราแบบเป็นคนแบบจิตไม่แข็งพอ พอเพื่อนเซว่าเบรกปุ๊บเราเบรก เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบรกเนี่ยมันมีซ้ายกับขวา
กำสองอันพร้อมกัน
ไม่แล้วมันมีอันหนึ่งล้อหน้าอันหนึ่งล้อหลัง
อ่า
เราจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ล้มวันนั้น
แล้วยังไงต่อ ถูก ซึ่งเรากำยังไงกำสองอันพร้อมกัน
เรากำอันเดียวเรากำอันขวาจำได้เลย
อ่า
เรากำอันขวาปึ้งซึบอย่างนี้ฮะ
สะบัดพึบ
กำปุ๊บอย่างนี้เลยพับลงไปเลย แล้วตัวเราไถเลยอย่างนี้ฟืดกับถนน
หม่าม้าคะ
แต่วันนั้นบูมใส่หมวกกันน็อกนะทุกคนบูมใส่หมวกกันน็อกตลอดเวลา
อุ้ย เก่งมาก พอจะ
รู้ไหมสิ่งแรกที่บูมหลังจากแบบล้มไปปุ๊บสิ่งแรกที่บูมรีบลุกขึ้นมาเช็คหน้าตัวเองก่อน หน้าเป็นไรไหมวะ
สมกับที่เป็นพี่ดารา
หน้าเป็นไรไหมหน้าไม่เป็นแต่แผลเต็มตัวเลยฮะตอนนั้นคือทั้งนี้ทั้งแถบเลยเพราะมันขูดไปกับพื้นถนนนะทุกคน แล้วตอนนั้นบูมคิดในใจว่าอุ๊ยแล้วเพื่อนเราจะเป็นยังไงหันไปดูเพื่อนยืนปกติ
จบ
เพื่อนยืนอยู่เฉยๆ สรุปเพื่อนกระโดดออกทันตอนล้ม
เพราะว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนเขาเตรียมตัวไว้แล้วไง
เพื่อนเหมือนรู้ว่าแบบอ่ะจังหวะนี้มึงจะล้ม อย่างนี้เลย
ส่วนของบูมก็คือจังหวะนี้จะล้ม
เราไถไปกับถนนอยู่คนเดียว แต่อันนี้คือโชคดีของบูมนะบูมต้องบอกไว้ก่อนว่าคือตอนนั้นมันดึกก็จริงใช่ไหมครับแล้วมันไม่ค่อยมีรถจังหวะที่บูมล้มอ่ะเพราะบูมขับเร็วมาก
มันเลยไม่มีรถตามมา อืม
พอจังหวะที่ล้มอ่ะมันไม่มีรถอื่นตามทัน
มันก็เลยยังรอดมาเป็น besevboom จนถึงทุกวันนี้นะคะ
มันเลยยังรอด ใช่
กราบขอโทษหนึ่งทีเร็วค่ะ
กราบขอโทษมาม้าหนึ่งที ตอนนั้นมีแผลที่หัวเข่า
อ่ะ แล้วมามารู้ไหมว่ามีแผลตอนนั้น
มา รู้มาม้าถามว่าไปทำอะไรมาโอ้เตะบอลนะ
แล้วบอกว่าอะไร เฉลยเลยวันนี้
เฉลยเลยวันนี้
นี่คือเรื่องวีรกรรมสุดแสบ
ใช่แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ขี่อีกเลยนะพยายามเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยง
เข็ด ใช้คำว่าเข็ดเถอะ
ใช่เข็ดแล้ว พอแล้วพอแล้ว
โอเคนี่คือวีรกรรมสุดแสบไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนสุดยอด
ใช่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลย
แสบไหม
แสบจริงแสบจริง
คือไม่ใช่
อันนี้เล่าเพิ่มได้อีกนะเล่าเพิ่มไหมเอาไหม
คือไม่คือคำว่าแสบไม่ได้หมาย
คือ คือพอวันนั้นใช่ไหมทุกคนพอล้มเสร็จอะสิ่งที่เราต้องทำอะคือเรา นอนเจ็บนานไม่ได้เสียฟอร์มแย่
อืม
รีบขึ้นมา ปุ๊บแล้วบอกเพื่อนว่า มึงขี่ให้หน่อย รีบพาไป โรงพยาบาล
คลินิก โรงพยาบาล
ตอนนั้นเหมือนแบบ หาโรงพยาบาลใกล้ๆไม่ได้ใกล้สุดคือคลินิก พอเดินเข้าไปในคลินิกปุ๊บ เราก็รู้สึกแล้วว่า ไม่ไหวว่ะถ้าทำเองนี่คือใจต้องแข็งมากเพราะว่าแผลมันเยอะเกินก็เลยบอกเพื่อนเพื่อนงั้นไปโรงพยาบาลแล้วกัน
อืม
เพื่อนก็พาขับไปฮะตอนนั้นแผลเต็มตัวเลือดอาบเลยเพื่อนก็ขี่พาไปอีกประมาณแบบ
หลายโลอยู่
จำไม่ได้ หลายโลอยู่หลายโลอยู่แล้วเป็นโรงพยาบาลรัฐบาล
อ่า ก็เรายังมีสติเราก็ไม่สาหัส
เราก็มีสติอยู่ปุ๊บเราเดินเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์บอกพี่ครับผมขอมาทำแผลได้ไหมครับ
ต้องนั่งรอ
เขาบอกน้องเคยมีประวัติหรือยังจ๊ะ
ยาว
อันเนี้ยคือพีคที่สุด บูมนั่งกรอกประวัติทั้งมีเลือดอยู่อย่างเงี้ย แบบ
เพราะเรามีสติไงเรา
ไปทำแผลให้ก่อนไหม
ไม่สาหัส
เออเราก็นั่งกรอกประวัติไปแล้วก็แบบ
อ่า
พอกรอกเสร็จปุ๊บก็เข้าไปทำแผล เข้าไปทำแผลที่ห้องฉุกเฉินครับตอนนั้น สิ่งแรกที่เขา พี่ในห้องฉุกเฉินเขาทำก็คือยิ้มให้แล้วหัวเราะแบบ <laughs> เราแบบตกใจมากเฮ้ย ทำไมเขา หัวเราะใส่เรานะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติมากๆของที่นี่ ทุกคนมาด้วยสภาพเดียวกัน
พอทุกคนล้ม
ทุกคนล้มเหมือนกันทุกคนที่มาก็คือขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
เห็นไหม เพราะฉะนั้นมามาค่ะไม่ใช่น้องบูมคนแรกค่ะ
ใช่
น้องบูมขับอย่างระมัดระวังที่สุดในโลกแล้ว
เออวันนั้นไม่ระวังแต่หลังจากนี้จะไม่ขับเลย ตัดปัญหาตัดปัญหา
โอ
นั่นแหละวันนั้นก็ทำแผลเสร็จเรียบร้อย
โอเค นี่คือ
สบายดีครับตอนนี้
วีรกรรมสุดแสบนะคะแสบจริงอันเนี้ยเพราะว่าไม่ได้แสบที่นิสัยแต่แสบที่ข้าง
ม้าอย่าเพิ่งโกรธได้เปล่า
ไม่มาค่ะเดี๋ยวน่าจะมีเรื่องให้โกรธเยอะกว่านี้อีกค่ะ
อ่าครับไม่น่า
อ๋อไม่ใช่แล้วอ่ะโอเคเราไปที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่า
ไม่มีแล้ว